แย่งซีนทั้งงาน แต้วณฐพรในชุดตาข่ายซีทรูอย่างโหด ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอีกหนึ่งคนสำหรับแต้วณฐพร ที่ล่าสุดก็ทำเอาช่างภาพรัวชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ดกันแทบไม่ทันสำหรับการปรากฏตัวของแต้วในงานเปิดวิก Big 3 Best and Beyond ณ Royal Paragon Hall ซึ่งนอกจากความสวยสะพรึงของเครื่องหน้าเครื่องผม ที่สะกดทุกสายตาได้แบบอยู่หมัดแล้ว ในส่วนของชุด costume ที่เจ้าตัวเลือกมาใส่ก็ยังชวนให้ว้าวไม่แพ้กันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับดีไซน์ท่อนบน ซึ่งเป็นชุดตาข่ายคล้ายซีทรูที่เผยให้เห็นผิวขาวออร่าและสรีระรูปร่างเป๊ะปังแบบเต็มเฟรม แถมลีลาการโพสท่าของแต้วก็ยังสุดปัง จนต้องขอชูป้ายไฟให้คะแนนเต็ม 10 10 10 แย่งซีนทั้งงาน ไม่ซูมไม่ได้แล้ว สวยออร่าเต็มเฟรม